ครับวันนี้ครับส่งงานครับ ALZ X360 นะครับ ลูกค้าได้ นำชุดไฟจากลำเก่ามาให้ใส่ ประกอบเซตลำใหม่นะครับ ชุดไฟ ก็ค่อนข้างจะประกอบลำบากนิดนึงครับเพราะว่าเป็นชุดไฟที่เก่าแล้วก็ speed ตัวใหญ่ครับแล้วก็ สาย servo เริ่มแข็งหมดแล้วครับ ยก pitch ก็เป็น KST ครับ215ตัวเก่าครับแล้วก็มอเตอร์อะไร6 3S กันหางเป็นฟูตาบ้าครับ9257ครับรุ่นนี้ค่อนข้างเก่าครับแต่ก็ยังใช้งานได้ดีครับ ที่ยากไปกว่านั้นก็คือ ลูกค้าใช้คลื่น72ครับซึ่ง receive ที่ใช้กับฮอน้ำมันครับตัวใหญ่ครับแต่ทางเราก็ ซ่อนเรียบร้อยครับ ไม่มี ออกมาข้างนอกให้กวนใจครับ ก็ตามสไตล์ครับประกอบงานประกอบของเอกฮาเลมเขา เนียนครับเนียนเนียนผมว่าค่อนข้างทำไม่ได้เนียนเลยแหละ สายไฟก็ค่อนข้างเก็บดีครับ โล่งครับ บินแล้วครับ test บินให้เรียบร้อยครับรอมารับกลับบ้านได้ครับงานเนียนๆครับ บินเนียนแน่นอน งานประกอบเนียนๆครับสนใจติดต่อได้ครับที่เพจ หรือ Facebook เอกฮาเลมนะครับพูดคุยกันได้ครับเรื่องอะไร แบต speed มอเตอร์ทุกอย่างครับ สอบถามได้ครับขอบคุณมากครับ